ครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ มื้อนี้กะนะครับ กะทีมงานนะครับ หลังจากนะครับหยุดบุญกฐินนะครับ ไป 2 มื้อนะครับ กะนะครับ ได้เปิดนะครับ การส่งงานส่งของกันต่อนะครับ มื้อนี้นะครับ เฮาอยู่อำเภอภูหลวงนะครับผม นะครับ เบื้องหลังรถพู้นนะครับ ก็เป็นภูหลวงนะครับเด้อ นะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ อยู่หน้าภูหอเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ มาฮอดแต่เช้าครับ ตัวนี้เป็น MU49 นะครับ อ้ายลาวเอา 2 in 1 นะครับเด้อ แนวยกมันนะครับ บวกคีบอ้อยนะครับ แล้วก็นะครับ บริการติดตั้งถึงหน้าบ้านเลยครับ แล้วก็รอบนี้นะครับ เอฟซีทางจังหวัดเลยที่อยู่อำเภอเมืองนะครับ เพิ่นสั่งอะไหล่นะครับ สั่งหัวคีบ สั่งกระบอกยก กระบอกงับนะครับ สั่งคอนโทรลนะครับผม เพิ่นกำลังแล่นรถลงมาเอานะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผม นะครับ สำหรับงานตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น 2 in 1 เดี๋ยวผมจะมีท่อนนี้ให้เพิ่มอีกนะครับ ท่อนต่อกับไอ้งายกมันนะครับ ต่อกับตัวนี้นะครับ เวลาเฮาใส่แนวยกมันนะครับ ให้เฮาต่อเพิ่มให้มันยาวเพิ่มอีกนะครับ เป็น 2 เมตรกว่า เดี๋ยวผมมีเพิ่มให้อีกนะครับ นี่ ตอนนี้ติดสติกเกอร์นะครับ คือท่อนนี้ เวลาเฮาเอาคีบออก เฮาก็ไปขันใส่ตัวนั้น แล้วก็เอางายกมันใส่ มันจะได้แข็งแรงกว่าเก่านะครับผม ตัวนี้ท่อนนี้นะครับ เพิ่มอีกนะครับ ถ้ามันสั้นโพด ผมย้านงอ เวลาพี่น้องเฮายกมันหลายๆ ผมย้านมันหักมันงอนะครับ ตัวนี้เป็น 2 in 1 นะครับ <coughs> นี่ครับ เป็นงายกมันบวกคีบอ้อยนะครับ นี่นะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้แบบ 2 in 1 ก็สั่งกันได้นะครับ ตัวนี้เป็น MU นะครับพี่น้อง เห็นบ่นะครับ แล้วมื้อนี้อ้ายกำลังพุ่นนะครับ แล้วก็สิมีแบบไปเติมระบบอยู่อำเภอเมืองหนองคายอีกนะครับ ตัวนั้นเพิ่นติดแนวยกมันมาจากค่ายใดผมบ่รู้ดอก แต่ว่าเพิ่นสั่งเฮานะครับ เพิ่นสั่งเติมหัวคีบอ้อยน้อยนะครับ แบบความหงายบ่ได้นะครับ ก็สิได้แล่นไปติดตั้งให้เพิ่นอยู่อำเภอเมืองหนองคายต่อคันที่ 2 นะครับ แล้วก็สิเสร็จภารกิจนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ เฮ็ดแบบถอดได้เบิดนะครับ แล้วก็ได้ 2 in 1 พร้อมนะครับ เป็นราคาหลักแสนกว่านะครับ นะครับ ใส่รถคันเดียวตัวได้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับผม ใช้งานแบบครอบครัวนะครับเด้อ นะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ใดมักงานหนักๆ มันๆ จักหน่อยก็นะครับ ใส่ของใหญ่ๆ เลยนะครับผม พวกนาสูงนาซา พวกนะครับ รุ่นใหญ่ๆ นะครับ แต่ว่านี่เน้นงานครอบครัวนะครับ 200-300 โลนะครับ ก็ใช้งานประมาณนี้นะครับ สำหรับเกษตรกรที่ทุนบ่หลายนะครับ <coughs> ถ้าผู้ใดทุนหลายก็ไปเล่นของใหญ่เลยครับ ออกรถคันใหม่เลย เอามาไว้แต่คีบอย่างเดียวก็ได้นะครับ หมู่หลักล้านก็มีนะครับ อันนี้มันหลักแสนนะครับ แสนกว่าบาทนะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้คือกันนะครับพี่น้อง เน้นงานครอบครัวนะครับ 200-300 โล เต็มกำมันนะครับผม เต็มกำมันเลยนะครับ ครับ ที่สำคัญบริการติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ เอาคอยตะเบิ่งกันนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ เป็น MU49 นะครับ ระบบแบบ 2 in 1 นะครับผม พวกเราเอาไว้นะครับ แล้วเอาแบบ 2 in 1 นะครับพี่น้อง ตัว 2 in 1 นะครับ ผมเฮ็ดนะครับ ข้อต่อสำหรับผู้ใดที่ถอดตัวนี้ไว้นะครับ ผมก็สิมีข้อต่อวางอยู่ข้างล่างนะครับ ผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ เพื่อว่าให้มันยาวเพิ่ม เพื่อไปรับกับคอยกมันนะครับ เป็นชิ้นที่สองต่อจากคอหลักนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ รอบเดินนะครับ ตามความเร็วของรอบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ บริการติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ นะครับ นี่ครับ องศาการยกนะครับ สูงนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ นะครับ คันที่สองนะครับ ไปเติมหัวคีบนะครับ ให้อยู่หนองคายนะครับ อยู่หนองคายนะพี่น้องเด้อนะครับ ดอกกะนะครับ จบจากนี้นะครับ ไปหนองคายเสร็จ จบจากหนองคายก็สิไปทางจังหวัดชัยภูมินะครับ M70 นะครับ เอาบ่ออก รถตู้สิออกได้บ่ลูกพี่นะครับ ออกจากรอบนี้ก็สิไปชัยภูมินะครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ M70 แล้วก็ออกจากชัยภูมิก็สิไปอำเภอแก้งคร้อนะครับ L47 นะครับ ยังอยู่ชัยภูมิคือเก่านะครับ ออกจากชัยภูมิก็สิเป็น L36 อยู่อำเภอนะครับ เมืองหนองบัวลำภูนะครับ ก็สิจบนะครับ ของเดือนตุลานะครับ แล้วก็สิขึ้นงานเดือนพฤศจิกากันต่อนะครับผม สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับ ก็สั่งจองเข้ามานะครับ ตอนนี้ออเดอร์ของเดือนหน้าน่าจะประมาณ โอ้ หลายนะครับ ไล่บ่ถืกนะครับ ออเดอร์เดือนหน้าน่าจะประมาณทั้งรวมแนวยกหมอกยกมันแล้วนะครับ ก็ 20 กว่าคันนะครับผม รวมแต่ว่าแนวคีบเฮาบ่ได้เฮ็ดได้เร็วดอกพี่น้องนะครับ ก็ 2 มื้อคัน 3 มื้อคันนะครับ ขึ้นอยู่กับนะครับ ลูกน้องมาหน่อยมาหลาย ถ้ามาหลายมาเต็มก็อยู่ประมาณ 2 มื้อกว่านะครับ แต่ว่าถ้ามาหน่อยก็อยู่ประมาณจัก 3 มื้อนะครับ รวมเชื่อมรวมประกอบ เพราะว่าเขาเฮ็ดคนละตำแหน่งนะพี่น้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนะครับ ข้อต่อนี่ได้เด้อ ข้อต่อถ้าเฮาใส่แนวยกมัน เฮาขันตัวนี้ เอาหัวคีบออก ข้อต่อแล้วเพื่อว่าให้มันไปรับกับตัวนั้น มันจะได้แข็งแรงเพิ่มขึ้น อันนี้คือข้อต่อชิ้นที่สอง แม่นแล้วก็แต้เอาคือเก่าน่ะ แต้ตัวใหญ่หลักนำ แล้วก็แต้ตัวนี้นำก็ได้ เพราะว่าถ้าคอยาวเท่าใดมันแฮ่งดีนะ มันแฮ่งจะรับ เวลาจากนั้นเฮาถอดตัวนี้ไป เฮาก็ถอดตัวนี้ออก แล้วเฮาก็คอคีบอ้อยใส่ต่อเลยนะครับ ครับ โครงสร้างต่างๆ นะครับ แล้วดึงหลังคาให้พี่น้องนะครับ ดึงหลังคาให้นะครับ ช่องทางการติดตามนะครับผม สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้นะครับ ของเฮาไปใช้งานนะครับ ก็สั่งจองเข้ามาได้นะครับ ก็รายงานที่พี่น้องเฮาเบิ่งนั่นแหละครับ หลาย ออกจากนี่ก็ไปเกษตรสมบูรณ์นะครับ ออกจากเกษตรสมบูรณ์ก็สิไปแก้งคร้อ ออกจากแก้งคร้อก็สิไปหนองบัวลำภูนะครับผม ออกจากหนองบัวลำภูก็จะไปโซนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เป็นแถวหนองกุงศรีแหละพี่น้องนะครับ หลายพี่น้อง ไล่จำบ่ได้เบิดดอกครับ ผมคนบ่เรียนหนานะครับ ตัวนี้ก็ดึงหลังคาให้นะครับผม พ่นข้างล่างอะนะลุงจันนี่นะครับ หัวคีบเขาก็ตีสองกระบอกให้พี่น้องนะครับ นี่นะครับ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่เขาก็จะตีให้เบิดพุ่นอยู่ข้างหลังนะครับ นะครับ พวกกำลังเช็คน้ำมูกน้ำมันแล้วครับ จุดรั่วซึมต่างๆ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ เอาพี่น้องเนาะ จะไปพ้อกันคันที่สองอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ ตัวนี้ไปเติมหัวคีบให้เขานะครับ นี่ เพิ่นมีแนวยกมันแล้วนะครับ ผมไปเติมหัวคีบแบบความหงายบ่ได้นะครับพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาครับผม ไปพ้อกันเลยนะครับ นะ บรรยากาศดีนะครับ อันนั้นภูหอเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเราอยู่ตรงข้ามกับภูหอเลย ฝั่งนี้จะเป็นอันภูหลวงนะครับ ภูหลวง โซนนี้น่าจะประมาณ 10 กว่าคันแล้วนะครับ ภูหลวง วังสะพุง เอราวัณ หนองหินนะครับ อำเภอเมืองหลายคันแล้วนะครับผม